สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำแข็งคงกิจ อยู่ชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่ สิบเอ็ด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระยะกระจัดค่ะ
โจทย์ที่ได้รับคือ ระยะทางจากโรงเรียนขุนไกรพิทยาคม ไปจังหวัดสระแก้ว การเดินทางสามารถเดินทางได้หลายรูปแบบ หนึ่ง การเดินทางด้วยรถโดยสาร สอง การเดินทางด้วยรถส่วนบุคคล สาม การเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ รูปแบบที่จะนำเสนอในวันนี้คือ การเดินทางด้วยรถส่วนบุคคล เพราะไม่เสี่ยงติดโควิด เหตุที่ไม่เลือกการเดินทางด้วยรถโดยสาร เพราะเสี่ยงติดโควิด และไม่เลือกการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ เพราะใช้เวลาในการเดินทางนานกว่าการเดินทางอื่น การเดินทางมีสามเส้นทาง เส้นทางที่หนึ่ง ใช้เวลาในการเดินทาง แปดชั่วโมงสี่นาที ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เส้นทางที่สอง ใช้เวลาในการเดินทาง แปดชั่วโมงสามสิบห้านาที หกร้อยเจ็ด กิโลเมตร เส้นทางที่สาม ใช้เวลาในการเดินทาง เก้าชั่วโมงสามสิบสองนาที หกร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร เส้นทางสีแดงคือเส้นทางระยะกระจัด ระยะกระจัดคือเส้นตรงที่เชื่อมโยงระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ เป็นปริมาณเวกเตอร์ คือต้องคำนึงถึงทิศทางด้วย มีหน่วยเป็นเมตร โดยทั่วไปเขียนแบบเวกเตอร์เป็น เอส เราเลือกใช้เส้นทางที่หนึ่ง เพราะใกล้กับระยะกระจัด และใช้เวลาเดินทางน้อยกว่าเส้นทางที่สอง และเส้นทางที่สาม ก่อนขับขี่ออกจากบ้านควรเช็คสภาพรถและเช็คเครื่องยนต์ และสิ่งที่ควรมีคือสติก่อนออกจากบ้าน ขอขอบคุณคุณนลิน ชลชาญกิจที่ทำให้รู้ว่าระยะกระจัดคืออะไรค่ะ